บริษัทนี้ก็กินกล่อมเลยนะครับปากมันเลียปากแพบๆเลย มันจึงหัวเด็ดตีนขาดจะต้องแจกเป็นเงินดิจิตอลเท่านั้น เอาละ เข้าไปในเขาเรียก wallet เราก็เรียก wallet ด้วยก็คือกระเป๋าเงินนี่แหละครับ มีเงิน ดิจิทัลอยู่ใน wallet 10,000 ท่านก็เดิน เอาเงินจะไปซื้อของนี่ก็จ่ายด้วยเงิน ดิจิทัลซื้อหมดเลย 10,000 ร้านค้า ของแม่ยายศรีนี่รับเงินดิจิตอลผมไม่ได้พูดถึงร้านสะดวกซื้อนะ เอาละไปซื้อร้านแม่ยายศรีละ ร้านแม่ยายศรีนี่ ก็ได้เงินมา 10,000 ดิจิทัลแล้วขายของเสร็จแล้ว ทีนี้ต้องการจะใช้เงินสด ก็ต้องเอาเหรียญ ดิจิทัลเนี่ย ไปแลกเป็นเงินสด ท่านอะไร พอแลกเป็นเงินสดก็ต้องถูกหัก ค่าธรรมเนียม 3% เอาเหรียญดิจิตอลมา เอาเงินบาทไปแลกเหรียญดิจิตอลมา ถูกหักค่าธรรมเนียม 3% เอาเหรียญดิจิตอลไปแลกเป็นเงินบาท ถูกหักอีก 3% รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 6% 6% เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 6% ก็ 33,600 ล้านบาท จาก 560,000 ล้านนี่เอาตัวเลขที่รัฐบาลพูดนี่ ท่านทั้งหลายครับ เงิน 30,000 ล้านนี่จะเข้ากระเป๋าใคร <laughs> มันก็ต้องไปอยู่ที่บริษัท ซึ่งรับจัดการในการหาเหรียญดิจิตอลมานี่ละไอ้บริษัทโบรกเกอร์บริษัทตัวกลางที่ผมบอกว่าไอ้บริษัท ขายบ้านขายที่ดินมันไปซื้อหุ้นเป็นหุ้นใหญ่ไว้ตอนนี้นี่มันจึงทำให้เกิดความสงสัยขึ้น บริษัทนี้ก็กินกล่อมเลยนะครับกินกล่อมก็คือกินอย่างอร่อยอร่อยกินแซ่บ ปากมันเลียปากแพบๆเลย มันจึงหัวเด็ดตีนขาดจะต้องแจกเป็นเงินดิจิตอลเท่านั้น แจกเป็นเหรียญดิจิตอลเท่านั้นโอนเงินสดเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ ทั้งที่ความจริงโอนเงินสดเข้าแอปเป๋าตัง ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อหรือไปเช่าเหรียญดิจิตอลเลย และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบ้าบอ 6% เนี่ยไม่ต้องเสียเลย แต่ไม่เอาไง ไม่เอาเพราะมันมีนี่ไงที่ผมบอกไงมันมีเรื่องได้เสียกันไง นี่ไม่พูดเลยแบะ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 อยู่ เมื่อไม่พูดก็ต้องพูดให้ประชาชนฟังแหละครับว่ามันมีตรงนี้อยู่ มันจึงพากันดันทุลังจะต้องแจกเป็นเหรียญดิจิตอล ไม่แจกเป็นเงินสดโอนเข้าแอปเป๋าตังทั้งที่แอปเป๋าตังนี่มันสามารถไปทำบล็อกเชนได้ แอปเป๋าตังก็คือ wallet แหละครับแต่มันชื่อว่าแอปเป๋าตังมันก็ไม่ต่างจาก True Wallet ไม่ต่างจาก True Money มันก็แอปเหมือนกัน แต่มันชื่อว่าแอปเป๋าตังซึ่งวันนี้คนที่มีแอปเป๋าตังในประเทศไทยนี่มัน40 ล้านรายนะครับ เพราะผ่านโครงการการแจก ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มานี่มี40 ล้านรายทำไมไม่ใช้ตรงนี้เห็นไหมครับ ง่าย นี่ 30,000 ล้านนี่ค่าธรรมเนียมค่าไปซื้อเหรียญอีกเท่าไหร่ ท่านทั้งหลาย นี่ไงที่มันซ่อนอยู่